สวัสดีค่ะท่านผู้ชมของช่องมือมหาเฮงนะคะ วันนี้ก็ มารายงานให้ทราบว่าเมื่อวานนี้ก็ลากแตกทั้งสามตัวนะคะสำหรับนอย นอยปกติออกตอนห้าโมงนะคะท่านผู้ชม ก็แตกทั้งสามตัวสำหรับวันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบว่าเย็นนี้จะไลฟ์สดให้หวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยนะคะสำหรับวันที่ สิบเก้าทับแปดทับหกสาม นี้ก็แม่น้ำหนึ่งก็ฟันให้สี่ลากสี่เลยนะคะ ตัวฟันก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ แปด ตัวเจาะก็มีหนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด กันสามตัวก็มีศูนย์ สี่ เจ็ดนะคะ และต่อไปก็จะเป็น ก็จะเป็นแนวทางสำหรับคนที่ชอบวิ่งหุ้นนะคะ วันนี้ก็มีนิเคอิก็แม่น้ำหนึ่งก็ให้วิ่งรูดเก้ากับหกนะคะ ตัวฟันก็มีเก้า ตัวเจาะก็มีเก้า หก เก้า สาม หก สาม ฟันสามตัวก็มีเก้า หก สามนะคะ ต่อไปก็เป็นหุ้นของประเทศจีนนะคะ แม่น้ำหนึ่งก็ให้รูดหนึ่งกับสี่แล้วตัวฟันก็สี่ ค่ะ ก็มีหนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สี่ แปด ตัวฟันสามตัวก็มีหนึ่ง สี่ แปดนะคะ ต่อไปก็สำหรับห้างเซ็งนะคะ ก็ วิ่งรูดหกกับสองตัวฟันก็สองนะคะ ตัว ฟันให้สองตัวก็มีหก สอง หก สี่ และสอง สี่ ฟันให้สามตัวเน้นๆก็มีหก สอง สี่นะคะ และต่อไปก็เป็นไต้หวัน หุ้นไต้หวันก็ให้วิ่งรูดสองกับเจ็ดนะคะ ตัวฟันก็มีสอง เจาะก็มีสอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด ห้า ฟันสามตัวเน้นๆก็มีสอง เจ็ด ห้านะคะ แล้วต่อไปก็เป็นเกาหลีแม่น้ำหนึ่งก็ให้วิ่งรูดสามกับหกตัวฟันก็เป็นสามนะคะ เจาะก็มีสาม หก สาม สอง หก สอง ฟันสามตัวเน้นๆก็มีสาม หก สองนะคะสำหรับหุ้นแม่น้ำหนึ่งให้ วิ่ง กับรูดนะคะ เพราะว่าตัววิ่งกับรูดนี้ไม่มีหลุดนะคะ ก็ขอฝากไว้สำหรับแนวทางสำหรับเล่นหุ้นเช้านี้นะคะ แล้วก็เย็นนี้สำหรับฮานอย ก็ขอฝาก ไว้ให้ทุกคนเป็นแนวทางสำหรับการเล่นหวยหุ้นนะคะ สวัสดีค่ะ